สวัสดีครับน้องๆวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Fighting Path กันนะครับน้องๆ เย้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 นะครับน้องๆ ไปดูกันเลยครับผม ไปกัน เหมือนว่านามิจะจับพี่มาให้ใครก็ไม่รู้นะครับน้องๆ พอดีพี่ไม่ได้ดูเนื้อเรื่องอะเป็นภาษาจีนด้วยพี่อ่านไม่เป็นครับน้องๆ ไม่นะนามิหักหลังพี่ทำไม โอ้ my god กดข้ามไปก่อนครับผม พี่อ่านภาษาจีนไม่ได้ครับน้องๆ มันไม่มีภาษาไทยอะเกมนี้อะจะยิงพี่หรอไม่นะ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ครับน้องๆ เราได้เล่นนามิมาช่วยลูฟี่ครับผม มาดิ เข้ามาดิครับฟาดไปหนึ่งทีสองทีครับผม มาดิครับ โอ้โห นามิโคตรโหดเฮ้ยแหลกแป๊บนึงนะครับน้องๆ โอ้โห โอ้โห ตีครับผม เรียบร้อยครับ มาดิ เข้ามาก็ได้เลยครับผม เรียงตัวเข้ามาเลยครับผม มาเฟียไม่กลัว มาเยอะก็ไม่กลัวครับ มาเลย โอ้โห หมดแล้วเหรอ ไอ้ลูกกระจอกนี่เหรอ มาดิ โดดทำไมอะเฮ้ย โดดทำไม โอ้โห โดดหยอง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 อะ มายืนตรงนี้ โอเคครับผม เอ้ยชนวนยาใครไปจุดวะ โอเค ทันนะครับผม ยาหุยโอ้โหโซโลมาโคตรเท่ครับน้องๆโอ้โหมาได้เล่นโซโลแล้วจังหวะนี้มาเลย เข้ามาเลยตัวโปรประโยชน์เยอะเลยบอกเลยจังหวะนี้เข้ามา เข้ามา มาเฟียไม่กลัว มาเยอะก็ไม่กลัวสู้กับลูกกระจอกมาเลย ใครก็ได้ครับผม มารัวๆเลยครับผมโอ้โหโซโลชอบเล่นมาก skill โอ้โหโอ้โหโอ้โหพันทีกระเด็นกระดอนอะมาดิ มาดิไอ้ลูกกระจอกเหรอโอ้โหแป๊บหนึ่งนะหัวหน้ามาแล้ว หัวหน้าก็มาเหอะ มัดรวมก็มาเลยกับลูกน้องมาดิ มาดิ เรียบร้อยครับผม ulti โอ้โห โคตรโหดเลยโซโลอะ skill โคตรเท่โคตร god อะครับน้องๆ เฮ้ย คืออะไรอะไม่รู้อ่านไม่ออกครับผม <laughs> โซโลแบกไปทางนี้หรอทำไมไม่ปล่อยก่อนค่อยไปโซโล เหมือนว่าจะผ่านภารกิจแล้วนะครับน้องๆต่อเลยครับผมกำลังมันเลยเมื่อกี้นี้โอ้โห โคตรโหดเลยโซโล ผมจะเล่นโซโลแล้วตอนนี้ จบภารกิจแล้วนะครับผมกดโอเคครับผมกดรับยังไงครับผม โอ้โหได้ทองเหรอ ไม่ใช่การ์ดวันพีซ มันคือการ์ดอะไรครับน้องๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดเข้าไปดูก่อนมันบอกอะไรวันพีซกดเข้าไปที่การ์ด น่าจะเป็นแบบอะไรไม่รู้ของสะสมหรือเป็นแบบ rune เหรอ ไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นดาวเดียวเองนะมันมีเท่าไหร่มี6ดาวเหรอ กดไปก่อนครับผมอ่านไม่ออกครับผม มันไม่มีภาษาไทยเมื่อไหร่ภาษาไทยจะเข้ามาเฮ้ย ยังไงครับผมกดไปโอเคกลับ มา ทำต่อเลยครับผมพอดีแบบกำลังมันนะครับกำลังเชี่ยนนะครับน้องๆคืออะไรอะโซโลกับนามิอ๋อคุยอะไรกันนะเฮ้ยแปลให้ฟังหน่อยดีอ่านจีไปได้ครับฮัลโหล ว่าไงพ่อเฒ่าเต่า มีอะไรให้ผมช่วยไหม ฮัลโหลไม่รู้ข้ามไปก่อนข้ามไปครับผม ข้ามไปข้ามไปข้ามไปสวย กดข้ามเลยโอเคครับผม ไปไหนกันนะเฮ้ยรอก่อน อันนี้มันมีตัวอะไรมาขี่สิงโตมาเหรอโอ้โหก็โหดเกินลูกพี่เหมือนว่ามันจะให้เราไปสู้กับไอ้สิงโตใช่ไหม โอเคครับกลัวชิคที่ไหนก็มาเลยครับไอ้สิงโตเหรอไม่ได้โหดไม่ได้น่ากลัวครับผมมาเลยมัดรวมกันมาเลยไอ้สิงโต อะไรอ่านไม่ออกครับผมมาเลย ลูฟี่โอเค ไปครับผม ไหนอะมาเลยไอ้สิงโตเดี๋ยวต่อยให้หน้าหักเลย ไอ้ลูกกระจอกก็อุ้ยลูกกระจอกก็มาเลยหมัดไปหนึ่งทีสองทีเตะหูหูมาดิหมัดรัวๆครับผมกระเด็นกระดอนไปเลยมาดิจระเข้ฟันหางอายโอ้โหหมดเลย <laughs> ไอ้นี่มันชอบโดดหยองหยองอะ เหมือนเลยเหรอโอ้โหแค่นี้เองเหรอโอ้โหนึกว่าจะตึงครับน้องๆไปไหนต่อผมตามรอยเท้าไปครับน้องๆมาแล้วตัวนี้น่าจะโหดกว่าไอ้กระโดดเมื่อกี้มาเลยครับผมต่อยไปต่อยครับผมเตะโอ้โหโคตรรัวครับผมนี่ก็ปืนกลมาดิครับผม จระเข้ปัญหาเอ้ยใจเย็นๆลูกพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโดนบอสเอออุ้ยแป๊บมาดิครับผมเตะไปเปิด ulti เลย อุ้ยมาดิ ต่อยไปเตะต่อยเตะเรียบร้อยครับผมโอ้โหเปลี่ยนโซโลมาเลยทีนี้ได้เล่นคนโปรดแล้วครับผมโซโลมาแล้วใครจะมาก็มาเหอะทีเนี้ยมาเลยตรงไหนละมาเลยพันไปเรียบร้อยครับผม ulti ไปเลยพันจังหวะนี้ยังไงมาเลยมาเฟียไม่กลัวมาเยอะก็ไม่กลัวโอ้โหโคตรโหดโคตรโก้โซโลโอ้โหโอ้โห ulti แล้วครับผมเปิดเลยฟันเรียบร้อยครับผมมาเหอะมาเหอะนี่ไงเอ้ยมาเฟียไม่กลัวมาเยอะก็ไม่กลัวบอกเลยมาเลยมาเลยเมื่อกี้พูดติดติดขัดๆนะครับน้องๆขออภัย I'm so sorry ไงไปไหนหมดแล้ววะเฮ้ยไปยืนตรงนี้อ๋อโอเคครับผมมายังไงครับผมเหมือนจะสู้กับบอสนะข้ามไปเลยได้ไหมอ่ะอ่านภาษาจีนไม่ออกครับรู้ไหมผมอ่านจีนไม่ได้ข้ามไปข้ามไปได้ไหมอ่ะทำไมข้ามไม่ได้อ่ะ เหมือนว่าจะมีลูกหมาอะไรไม่รู้อ่ะ ในวันพีซไม่เห็นลูกหมานะในเนื้อเรื่องมีหรอนี่ไงชูสิงโตมาเลย มาไอสิงโตเจอกู วันพีซไม่เอาจะเล่นโซโลมาเลยครับผม มาพันไปหนึ่งทีสองทีสามทีครับผมโอ้โหโดนขวดโดนขวดหน้ามาเลยมาดิมาดิสิงโตเหรอสิงโตก็ไม่ได้โหดดีหว่ามาเลยโอ้ ulti แล้วกันจ้าโอ้โห มาดิทีเดียวเลือดหมดครึ่งอ่ะมาเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โหนึกว่าจะโหดสิงโตไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ว่าไงวันพีซ คืออะไรลูกหมาช่วยลูกหมาใช่ไหมไอ้สิงโตมันจับลูกหมามาใช่ไหม น่าจะใช่แหละไม่รู้อ่านไม่ออกแปลเอาครับผมเดาไม่ใช่แปลผมแปลไม่ได้อ่านจริงไม่ได้ครับผม โอ้โหโซโลโคตรโหดโคตรโก้โคตร god นะครับผมที่หนึ่งในดวงใจเลยมาเลยครับผมชอบเล่นโซโลมากอ่ะเวลามันฟันอ่ะโอ้โหชอบมากวับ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 ฟับเลยฟันอ่ะโคตรเท่โคตรโหดโคตรโก้โคตร god นะครับน้องๆมาผมต่อเลยครับผมกำลังติดลมครับผม ภารกิจตรงไหนเลยเฮ้ยโอเคว่าไงผู้เฒ่าเต่า อะไรไม่รู้ครับผมกดข้ามไปก่อนข้ามไปครับผมข้ามไปจะเล่นเกมเฮ้ยไม่อยากคุย เลเวล8เลเวล9เองเหรอโอเคครับผมไปกันต่อครับน้องๆมา ผู้เฒ่าเต่าหาตีนนี่แล้วครับน้องๆดูดิ ใครก็ไม่รู้ไอ้โจ๊กเกอร์ใช่ไหมพี่เห็นอยู่ในเนื้อเรื่องที่มันแบบถอดแขนถอดขาได้ใช่ไหมมาดีกดข้ามไปก่อนครับผมอ่านไม่ออก จะตีกันก็ตีดิเฮ้ยสวยจะคุยกันทำไมเอาไปโซโลแล้วกันโอเคนี่แหละของโปรดประโยชน์เยอะมาเลยครับผมผมได้เล่นโซโลและใครก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะตัวไหนก็มาเหอะมัดรวมกันมาเลยไม่คุยครับผมผมไม่คุยเอ้ยอย่าคุยลูฟี่อย่าคุยไม่อยากเปลืองน้ำลายโอเคครับผมโซโลมาแล้วมาเลยครับผม โอ้โห โอ้โห ตัวตลกเหรอ มาอย่างเฟี้ยวอย่างก๊อตเหรอ โอ้ย ไม่ได้สู้กับลูกกระจอกด้วย มาเลย อย่างงี้ที่พี่ชอบ มาฟันไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห มาเลย โอ้โห แป๊บนึงนะ มันโหดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห มา ถึงตีผมบ้างละ มาเลย นะ แป๊บนึงนะ ตั้งสติก่อน ฟันไปเลยครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้โห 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 แป๊บนึง เรียบร้อย มาดิ โอ้โห อัลติเข้าไป มาเลยครับผม ฟัน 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 ฮะ ลุกขึ้นมาไอ้น้อง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ทอร์นาโดหมุน จังหวะนี้ยังไงครับผม อัลติเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผม อีกที โอ้โห โคตรโหดนะ โซโล <laughs> โคตรโหดนะครับ เอ้า เหลือตัวแค่นี้เหรอ <laughs> ตกไปเลยลูฟี่ ปล่อยมันไป ฝ่ามืออรหันต์ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไปลงทะเลกันซะ นี่แหละโซโลโคตรโหด มาเลย เจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ